I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ถึงเวลา FSG ต้องลงทุน The Kop นะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลตอบสนองความปราชัย 2 เกมรวดต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์และลีดยูไนเต็ดสองทีมท้ายตารางของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ด้วยชัยชนะเหนือนาโปลีจากฝูงแห่งศึกกัลโชเซียอิตาลีที่กำลังร้อนแรง 2-0 ปิดฉากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มถึงแม้ตามความคิดเห็นของเราท่านๆที่เป็นแฟนๆหงส์แดงส่วนใหญ่ส่วนมากก็อยากให้เจอร์เก้นคล็อปปล่อยจอยเพื่อเก็บแรงเอาไว้สำหรับเกมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์มากกว่าพิจารณาจากมุมมองของโค้ชสาเหตุที่ไม่ยอมพักตัวหลักน่าจะเกิดจากหงส์แดงเพิ่งผ่านเกมแย่ๆมา2นัดติด จึงต้องส่ง 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อเรียกความมั่นใจต่อตัวนักเตะและความต่อเนื่องคล้ายๆกับวิธีการของเอริกเทนฮากกุนซือแมนยู ซึ่งเจอคู่แข่งวานะต่ำกว่าอย่างเชอริฟพาริสปอร์หรือโอโมเนียนิโคเซีย และยังส่งตัวหลักลงเล่นด้วยด้วยเหตุผลทางด้านทีมเวิร์กหรือความเข้าขารู้ใจ เนื่องจากนักเตะที่เล่นด้วยกันบ่อยๆ การประสานงานจะยิ่งลงตัวกันมากยิ่งขึ้นส่วนหนึ่งสเปอร์ก็ยังต้องจัดเต็มในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มหากวัดเรื่องพละกำลังอาจไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก ตามก้นหลงนะครับทีมย่านเมอร์ซีไซด์แพ้เกมที่ไม่ได้แพ้ด้วยปัญหาต่างๆนานาตัวผู้เล่นฟอร์มตกและได้รับบาดเจ็บทำให้ห่างพื้นที่อยู่ฟาแชมเปี้ยนลีกหรือว่าท็อปโฟร์นั้นถึง8แต้ม และจากฝูงอาร์เซนอลถึง15แต้ม จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆบางส่วนถึงแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ป FSG กลุ่มทุนชาวอเมริกันที่ติดแฮชแท็ก FSG out ในทางโลกโซเชียลมีเดียข้อหาไม่ยอมทุ่มเงินเสริมทีม จริงๆนะฮะพวกเราเองนะฮะก็ไม่เคยได้รับเงินจาก FSG และไม่มีความจำเป็นใดๆต้องมาปกป้อง โดยตามสายตาแฟนบอลจำนวนไม่น้อยมักมองกลุ่มทุนอเมริกาในแง่ลบ หากมีภาพจำเกี่ยวกับการบริหารจัดการล้มเหลวของตระกูลเกลเซอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเทมปาเบย์บัคคาเนียหรือตระกูลโกลเอนเก้เจ้าของสโมสรอาร์เซนอลทางด้านความเค็มจนมหาสมุทรเรียกพ่อเป็นเหตุให้ทีมจมอยู่กับความตกต่ำ กระทั่งยอมทุ่มเงินสนับสนุนมิเกลอาร์เตต้าตลอด2ซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตามข้อมูลเว็บไซต์จากทรานสเฟอร์มาร์เก็ตผลต่างระหว่างรายรับรายจ่ายของลิเวอร์พูลติดลบอยู่ที่ประมาณ 12.5 ล้านปอนด์ ราคาซื้อมากกว่าราคาขายและพิจารณาตลอด 4 ซีซั่นล่าสุดตัวเลขดังกล่าวอยู่ที่ 94 ล้านปอนด์หากคุณลองเปรียบเทียบสโมสรระดับบิ๊กซิกจะเห็นได้ชัดเจนว่านับตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แมนเชสเตอร์มีรายจ่ายสุทธิ 199.5 ล้านปอนด์ เชลซี 268 ล้านปอนด์ อาร์เซนอล 375 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 501 ล้านปอนด์ และสเปอร์ 336 ล้านปอนด์ ด้วยนโยบายของสโมสรผู้สื่อข่าวหรือบุคคลภายนอกมิอาจล่วงรู้ว่าผู้บริหารผู้อำนวยการฟุตบอล และผู้จัดการทีมหารือกันว่าอย่างไรแต่สิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลเห็นมานานนั่นก็คือ FSG ใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังดังนั้นการใช้จ่ายแต่ละรอบของการซื้อขายมันมักจะเติมส่วนที่ขาดมากกว่ามุ่งเน้นด้านต่อยอดเทียมหรือต้องมีแชมป์ติดมือทุกซีซั่น หากเรามองมุมมองของผู้บริหารก็เป็นไปได้หรือไม่ว่า FSG บรรลุเป้าหมายสูงสุดในการทำทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังรอคอยมานานกว่า 30 ปีจึงไม่ได้มีการอุดรอยรั่วต่อของการถ่ายเลือดนักเตะเหมือนอย่างที่แมนเชสเตอร์ที่มีการกระเตรียมกันเอาไว้ล่วงหน้าหรือมุมผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ใช่กุนซือที่เปลี่ยนแปลง 11 ตัวจริงหรือหมุนเวียนนักเตะบ่อยนักจึงต้องการรักษาทีมชุดเดิมๆเอาไว้เนื่องจากมีความเข้าใจเกมและเล่นตามแทคติกของตนได้อยู่แล้วปัจจัยเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นไปได้ทั้งหมด ดังนั้นความน้อยเนื้อต่ำใจของเหล่าเด็กหงส์น่าจะเกิดจากการเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวบนตลาดนักเตะ ที่แข่งกับคู่แข่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่าจะได้นักเตะแต่ละคนต้องรอจนตลาดแทบวาย เปิดซีซั่น 2 เกมแรกก็แพ้แบบน่าเกลียดบอร์ดบริหารจึงถูกแฟนๆกดดันว่าต้องทุ่มเงินกระทั่งได้ตัวแคซีเมโร่มิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดแบบเหนือความคาดหมายและแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิเลียนจนรายจ่ายรวมทะลุ 200 ล้านปอนด์เช่นเดียวกับเชลซีซึ่งมีท็อดด์โบลี่เจ้าของทีมคนใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์ จึงทุ่มเงินเพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ได้มาทำทีมแบบเล่นๆซีซั่นนี้เจอร์เก้นคล็อปมองเห็นปัญหาในแดนกลางดังบทสัมภาษณ์ที่บอกเอาไว้ในตอนซัมเมอร์ว่าผู้สื่อข่าวและนักวิจารณ์พูดถูกแล้ว เขาผิดเองที่ไม่เสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์บวกกับผลงานของทีมค่อนข้างกระท่อนกระแท่นเท่ากับว่าถึงเวลาที่ FSG จะต้องลงทุนอีกครั้งสำหรับการสร้างทีมใหม่เหมือนสมัยที่พวกเขาดึงเวอร์กิล ฟานไดค์ อาริซงเบเกอร์ ฟาบิโยและนาบีเกตาเข้ามาสู่ลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2009 ถึง 2020 ถ้ายังทำแบบเดิมๆมันอาจส่งผลถึงขั้นเจอร์เก้นคล็อปกระเด็นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วยุคมืดจะครอบงำสโมสรอีกครั้งหนึ่ง เจมี่ กาลาเกอร์ประตูที่เขายิงได้ตอนนาทีน่ากลัวเขาคล้ายกับเฟอร์นันโด ตอร์เรส เจมี่ กาลาเกอร์นะครับตำนานกองหลังลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าดาร์วิน นูเญซหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยจะสร้างอันตรายในการลาดตะข่ายให้กับทีมหงส์แดงแต่จำเป็นจะต้องพัฒนาเกมการเล่นของตัวเองให้ครบเครื่องกว่านี้ นูเญซย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนกลายเป็นความกดดันที่เจ้าตัวต้องแบกรับเอาไว้ และเริ่มต้นฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักอย่างไรก็ตามหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยในวัย 23 ปีทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆในระยะหลังและตอนนี้เจ้าตัวก็ได้กระทุ้งไปแล้ว 7 ลูกจากการลงเล่นกับหงส์แดงรวมทุกรายการ 15 นัด มันน่าสนใจจริงๆนะครับที่ได้ดูนูนเยสเขาลงมาในสนามและเขาก็สร้างผลกระทบที่ใหญ่หลวงจิมมี่ กาเลเกอร์กล่าวเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่ฮาแลนด์ทำ และผู้คนคงพากันคาดหวังมากกับค่าตัวแต่เมื่อคุณมองไปที่จำนวนนาทีของเขาได้ลงสนามและจำนวนประตูที่เขายิงต่อนาที 0.6 ลูกต่อ 90 นาทีสถิติของเขาน่าหวาดกลัวเขาสร้างผลกระทบใหญ่หลวง ผมคิดว่าเขามีความละม้ายคล้ายคลึงกับเฟอร์นันโด ตอร์เรสเขามีพลังร่างกายที่แข็งแกร่งการปะทะกองหลังความเร็วของเขา แต่หลายครั้งในแง่เทคนิคเขายังไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดในแง่ทั่วไป เอเย่นเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยอนาคตนายใหญ่เยอรมันกับลิเวอร์พูลเมื่อสัญญาจะสิ้นสุดลงในปี 2026 มาร์ค โคซิเก้นะครับเอเย่นส่วนตัวของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษเปิดเผยท่าทีของเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันต่ออนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ท่ามกลางช่วงที่ทัพหงส์แดงไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งเปิดรังคว่ำนาโปลีไปนะฮะ 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่มตามจ่าฝูงเนเปิลเป็นที่โหล่แล้วแต่ว่าผลงานในลีกสูงสุดของพวกเขาปราชัย 2 นัดติดต่อกัน ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อสัปดาห์ก่อนตามมาด้วยพ่ายแพ้ให้ลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารั้งอันดับที่ 9 บนตารางคะแนนหลังผ่านพ้นมา 12 นัดเก็บได้ 16 แต้มตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงที่มี 31 คะแนนจากผลงานที่ไม่เข้าตานักทำให้มีกระแสข่าวว่าอนาคตของเจอร์เก้นคล็อปในฐานะกุนซือของหงส์แดงอาจจะต้องสิ้นสุดลงในเร็ววันก่อนหน้าสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาในถิ่นแอนฟิลด์จะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ 2026 แต่ล่าสุดนะครับโคซิเก้เอเย่นส่วนตัวของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ยินว่าเจ้าตัวไม่ได้มีเรื่องการลาออกอยู่ในหัวของเขาแต่อย่างใด ผมสามารถยืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่มีความตั้งใจที่จะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอันที่จริงปัญหาในการนี้อาจจะเป็นเหตุมาจากการที่ทีมมีซีซั่นที่หนักหน่วงเมื่อปีก่อนซึ่งนั่นเป็นที่รับรู้ของเจ้าของสโมสรตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลแล้ว เจอร์เก้นคล็อปยังสนุกสนานกับการที่ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้บริหารและได้พูดคุยกับพวกเขาอย่างต่อเนื่องเขารักสโมสรแห่งนี้รักทีมของเขาและแฟนบอลรวมถึงยังมีความกระหายที่จะประสบความสำเร็จและจากการช่วงเปลี่ยนผ่านของลิเวอร์พูลให้สำเร็จไม่อย่างนั้นเขาคงจะไม่ขยายสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2026 หรอกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 3 พฤศจิกายนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Story I used to hear.
To run on into and disappear.